สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ตัวการเขียนโปรแกรมควบคุมบอร์ด ESP32 นะครับ ในตอนที่ 2 นี้นะครับ เราจะ ต้องติดตั้งตัว Arduino IDE นะครับ เพื่อที่จะ เป็นเครื่องมือในการเขียนโปรแกรมนะแล้วก็โหลดลงไปที่บอร์ด ESP32 ของเรานะครับ ตัว ESP32 นะครับที่จะใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือตัว ESP32 WROOM 32 ตัวนี้นะครับเนี่ยเป็น พอร์ตแบบ Type C นะครับ แต่ถ้าใครมีพอร์ตแบบอื่นก็สามารถเอามาใช้งานได้นะครับ หรืออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือ เป็น ESP32 C3 นะครับ เป็นตัวเล็กมินิแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เขียนโค้ดคำสั่งได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงในเรื่องของการติดตั้งตัว IDE เพื่อที่จะเขียนโปรแกรมก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บของ Arduino นะครับ อาจจะใช้การค้นใน Google ก็ได้นะครับ นะก็ค้น Arduino นะครับ แล้วก็ Enter เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เว็บแรกเลยนะครับที่ขึ้นมานะครับ Arduino Home ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไป ให้เราไปกดที่เมนู Product นะครับ แล้วก็เลือก ตรงนี้นะครับ ตัวที่เป็นซอฟต์แวร์นะครับ Arduino IDE นะครับ จะเลือกตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะเลือกฝั่งนี้ก็ได้นะครับ แล้วกดเข้าไป อันนี้ก็มีให้เลือกนะครับว่าถ้าใครใช้เครื่อง Windows ก็ดาวน์โหลดตัวที่เป็น Windows นะครับ อย่างผมเป็นเครื่อง Mac นะครับ เดี๋ยวผมก็จะดาวน์โหลดเป็น เวอร์ชันของ Mac นะครับ พอขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ถ้าท่านอยากจะสนับสนุนนะครับ มีตังหน่อยก็บริจาคได้นะครับ5ดอลลาร์10 ดอลลาร์นะครับ หรือว่าเราจะ ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ ก็คือคลิกเลือกที่ just download นะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ เขาก็จะให้เรา สมัครเป็นสมาชิก ถ้าเราพร้อมก็กรอกอีเมลนะครับ สมัครเป็นสมาชิก subscribe ได้นะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่พร้อมนะเราก็ดาวน์โหลดมาก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราค่อยมาสมัครสมาชิกทีหลังก็ได้นะครับ กด just download เลยนะครับ เขาก็จะให้เราเซฟนะครับ ผมก็เซฟลงไปที่เครื่องนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะติดตั้งได้เลยนะครับ จากไฟล์ที่ดาวน์โหลดลงมาตรงนี้นะครับ ผมก็จะกดติดตั้งนะครับ อันนี้เป็นการติดตั้งสำหรับ Mac นะครับ แต่ถ้าเป็น Windows ก็ ใช้การกด next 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 setup ปกตินะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตัว โปรแกรมนะครับที่เราเปิดขึ้นมาก็จะ มีลักษณะแบบนี้นะครับ นะคือด้านบนก็จะเป็นส่วนของ ไอคอนนะครับที่จะใช้ในการ Verify หรือว่า Compile Code ของเรานะครับ แล้วก็ ตัวที่ 2 ก็คือสำหรับอัปโหลดนะครับอัปโหลดโค้ดของเราไปที่ตัว บอร์ด ESP32 นะครับ แล้วก็ส่วนของการเลือกว่าเราจะเชื่อมต่อบอร์ด แบบไหนนะครับว่า เราจะใช้ พอร์ตอะไรนะครับ อันนี้ สามารถใช้กับบอร์ดได้หลากหลายเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นบอร์ด Arduino หรือ ESP32 เท่านั้นนะครับ อันดับแรกนะครับสำหรับ คนที่ ติดตั้งครั้งแรกนะครับ เราจะต้องไปติดตั้งตัว บอร์ดก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้นะครับ เรากดตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันยังไม่มีเนาะกดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็พิมพ์ ESP32 ไปเลยนะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ ก็จะขึ้นให้เราเลือกอยู่ 2 ตัวนะครับ อันนี้พอดีผมติดตั้งไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันค้างอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ มันก็เลยขึ้นคำว่า remove แต่ถ้าเราติดตั้งใหม่นะครับ มันจะขึ้นคำว่า install นะฮะ เรากดปุ่ม install เลยนะครับ เพื่อที่จะติดตั้งตัว ESP32 นะครับ ก็ติดตั้งทั้ง 2 ตัวเลยก็ได้นะครับ นะติดตั้งทั้ง 2 ตัวแล้วก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ อาจจะหยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้นะหรือดูให้จบแล้วก็ค่อยติดตั้งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ ลอง compile ดูนะครับกดตรงนี้ก็เดี๋ยวยุบเข้าไปนะครับ กดที่เดิม ลอง compile ดูนะครับ จากโค้ดที่เป็นโค้ดเปล่าที่เขาสร้างขึ้นมาให้นี้นะครับ ลองกด compile ดู นะครับ เมื่อเรากด verify หรือ compile นะครับ เขาก็จะทำการเอาโค้ดที่เราเขียนนะครับ ไป compile นะครับว่าโค้ดของเราเขียนถูกไหมนะครับ เพราะใช้เวลา compile สักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับเขาบอกว่า สำเร็จนะครับ ไม่มี error อะไรขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราก็เอาบอร์ดของเรามานะครับ แล้วก็ ต่อสาย USB เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็ มาเสียบที่ตัว บอร์ดของเรานะครับ เราต่อสาย USB กับคอมพิวเตอร์แล้วก็มาเสียบที่บอร์ดของเรา นะก็จะขึ้นไฟแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะ อัปโหลดตัว โค้ดนะครับเปล่าๆเนี่ยโค้ดเปล่าๆของเรานะครับ ลงไปที่บอร์ด Arduino นะครับ เพื่อทดสอบว่าเราสามารถที่จะ ติดต่อแล้วก็ใช้งานบอร์ด Arduino ได้ไหมนะครับ แล้วก็ เข้าไปคลิกตรงนี้นะครับนะฮะแล้วก็เลือก select other board and port ตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็จะค้นหาได้นะครับว่าพอร์ตที่ Arduino IDE ของเราเชื่อมต่อได้มีอะไรบ้าง นะครับ อันนี้เรา เลื่อนค้นหานะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ตัว ESP32 Dev Module นะครับ เป็นตัว เชื่อมนะครับ ก็คือบอร์ดของเราที่มีอยู่นะครับ เราก็เลือก เสร็จแล้วเราก็ไปดูตัวพอร์ตนะ USB นะครับ ที่มันเป็นพอร์ต USB ของเรา ถ้าเป็นเครื่องที่เป็น Windows นะครับ ก็จะเป็น COM 3 COM 4 COM 5 แล้วแต่นะครับที่มีการเชื่อมต่อ อย่างของผมก็จะเป็นพอร์ตตัวนี้นะครับ Serial Port USB Serial 0001 นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ไปกดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มที่ชื่อว่าอัปโหลดนะครับ เราจะลองอัปโหลดโค้ดเปล่าๆของเราไปที่บอร์ดก่อนนะครับ พอกดอัปโหลดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง Output ตรงนี้นะครับ ก็จะแสดงการ compile หรือว่าการ verify code ของเรานะซะก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการอัปโหลดนะครับ ถ้ากรณีที่โค้ดของเราไม่มีปัญหา นะครับ ก็คือโค้ดที่เรา เขียนแล้วมันผ่านนะครับ จริงๆก็ต้องผ่านเนาะ เพราะไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็จะทำการอัปโหลดไปที่บอร์ดของเรานะครับ เมื่อขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่า อัปโหลดเสร็จแล้วนะเรียบร้อยนะครับ ขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะลอง test ว่า เราอัปโหลดแล้วมันมีการทำงานอะไรได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ไฟที่อยู่บนบอร์ด ESP32 ของเรานะครับ ให้มันกระพริบนะครับ ซึ่งขาที่โชว์หลอดไฟที่จะกระพริบเนี่ยนะครับ เขาเชื่อมต่อกับขาหมายเลข 2 เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งให้ขาหมายเลข 2 นั้น มีไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำเป็นการเปิดปิดกระพริบนะครับ เขียนคำสั่งง่ายๆเลยนะครับ ตรง Setup นะครับกับ Loop นะครับ ตัวฟังก์ชัน Setup ตรงนี้นะครับก็คือเป็นการเขียนคำสั่งที่ต้องการให้ทำงานเมื่อเริ่มต้นโปรแกรม โปรแกรมของเราเมื่อมีการทำงานเริ่มต้นหรือเมื่อมีการกด Reset นะครับ จะให้เริ่มทำอะไร นะครับ แต่ว่าจะทำงานครั้งเดียวนะครับ ในคำสั่งในนี้นะครับ ส่วนคำสั่งที่อยู่ใน Loop ตรงนี้นะครับ จะทำงานวนไปเรื่อยๆนะครับ จากคำสั่งแรกจนมาถึงคำสั่งสุดท้ายแล้วก็วนขึ้นมานะครับทำคำสั่งแรกไปเรื่อยๆ จนถึงคำสั่งสุดท้ายวนไปมาแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องสั่งให้ ตัว pin ที่เป็นขาที่ 2 ของเรานะครับ ให้เป็น output ก่อนนะครับ เพื่อให้ เป็นการบอกว่า ขานี้จะเป็นการส่งข้อมูลออกไปนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง pin mode นะครับ แล้วก็บอกว่าขาที่เท่าไหร่นะเราบอกว่าขาที่2นะครับ ให้เป็น output นะครับ ให้เป็น ตัวพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาที่ loop ครับ เราจะให้เปิดแล้วก็ดับ เปิดแล้วก็ดับนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สั่ง digital write นะครับ นะเราก็สั่ง digital write นะครับ ขาที่ 2 ให้เป็น high นะครับ นี่คือให้ไฟมันติดนะครับ เสร็จแล้วนั้นเราก็สั่งให้ติดนานเท่าไหร่ เราก็ใช้คำสั่ง delay นะครับ 1,000 เท่ากับ 1 วินาทีนะครับ เพราะว่าหน่วยตรงนี้เป็นหน่วยมิลลิวินาที ดังนั้นถ้าเราต้องการให้ติด 2 วิเราก็ต้องใส่เป็น 2,000 นะครับ ถ้าเราต้องการติด 1 วินะครับ ก็ใส่ 1,000 เข้าไป เสร็จแล้วก็ให้ดับนะครับ เราก็ใส่ digital write ขาที่ 2 ให้เป็น low นะครับ อย่าลืมปิด semicolon นะครับ ปิดนานเท่าไหร่ ดับนานเท่าไหร่นะครับ delay ไปเช่น ดับไปสัก 500 millisecond นะครับ หรือว่าครึ่งวินาทีนั่นเองนะครับ เสร็จแล้ว ลองอัปโหลดโค้ดอีกครั้งนะครับ ไปที่บอร์ดของเรา กดปุ่มที่ 2 ตรงนี้นะครับ เขาก็จะทำการ compile ตัวสเก็ตของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เขาจะทำการอัปโหลดโค้ดของเราไปที่บอร์ด ESP32 นะครับ เมื่อโหลดโค้ดเรียบร้อยนะครับ เราไปดูที่ ESP32 ของเรานะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ไฟที่บอร์ด ESP32 นะตัวสีน้ำเงินนะครับ ก็จะติดดับติดดับ เป็นเวลา ติด 1 วิแล้วก็ดับครึ่งวินะครับกระพริบไปมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นการติดตั้ง Arduino IDE นะครับ ที่อาจจะใช้ในการเขียน ตัวคำสั่งควบคุมบอร์ด ESP32 นะครับ